ทำฟาร์มสวัสดีจ้า
จ้า
เจ็ดโมงกว่าของเสาร์วันอาทิตย์ที่สอง
มาดูกวางกินกล้วยนะ
กรกฎาคม
มาดูกวางกินกล้วย
หกหกนะคะ
มาดูกวางกินกล้วยนะ
อ้าว อ้าว มาดูกวางกินกล้วยค่ะ เอามาให้หน่อยแท้ลูกข่อยบ่คู่กัน ลูกข่อยลูกข่อยแย่งกันเดี๋ยวก็มีคนมาเวทนาอีกได้ค่ะพี่น้องเนี่ย ให้บ่คู่กันนี่ ตามไปดือ พอเพิ่นตัดหญ้าไว้แล้วล่ะจ้ะ ตัดหญ้าไว้แล้ว
อ้าวคนนี้กินบ่เป็นบ่เอ้า
อะอี
ใครนี่ อุ้งอิงกินเป็นไหมนี่อุ้งอิงนี่ ไปนี่พอแล้วไปแล้ว นะคะถ่ายรูปหน่อยนะคะถ่ายรูปหน่อยนะ
ถ่ายรูปได้หน่อยขอพ่อถ่ายรูปด้วยหน่อย
ถ่ายรูปหน่อยนะคะ หน่อยนะคะ
ขอพ่อถ่ายรูปด้วยหน่อย ถ่ายแล
เอากล้วยอี้กไหม
ว ถ่ายแล้ว
อัศจรรย์ใจนะ อัศจรรย์ใจนะ
อัศจรรย์ใจว่ะ อัศจรรย์ใจ เว้าเรื่องกัน เพิ่นจะเว้าเรื่องกัน ความมัน กวางเนาะค่ะเพิ่นรักษาแผลเพิ่นจะใส่น้ำลาย น้ำลายเลียเลียเลีย เพิ่นจะเลียแผลเพิ่นเนาะค่ะ ได้ผลดีอยู่ค่ะเท่าที่ซ่อมเบิงกวางเลียแผลเองใช้ น้ำลาย ใช้น้ำลายเป็น ยาสมานแผลเนาะค่ะพอเพิ่นก็เรียกว่าอัศจรรย์ใจ อัศจรรย์ใจ ไหนไหน โอ้ เด็ก พี่น้องคะมือว่านนี่อันที่หนึ่งมีไผ่หมานแน่จ้า มีใครหมานบ้าง วันนี้เมื่อวานพารวยหกเจ็ดวันนี้หกแปดเอ้ย อุ้งอิงหกสิบแปดวันเนาะค่ะ เด็กน้อย เด็กหกสิบแปดวัน นี่ อยู่กับพี่พารวยเขานะคะ ให้เจ้ามักอยู่น้ำกันได้ค่ะพี่น้อง อยู่กับพี่พารวย พี่พารวยไหนพี่พารวย พี่เด้อพี่พารวยเด้อ ขอโทษด้วยค่ะพี่น้อง เริ่มจำลูกสับสนแล้วค่ะลูกไงท่านกัน ลูกไงท่านกันนะคะพารวยตองหนึ่งนะคะวันนี้ พารวยร้อยสิบเอ็ดวันนะคะ พารวยร้อยสิบเอ็ดวัน พารวยแม่เริ่มสิจำบ่ได้เลยเด้อใหญ่ท่านกันเลยเบิดล่ะ พารวยร้อยสิบเอ็ดวัน พารวยตองหนึ่งเนาะลูกเนาะ พารวยร้อยสิบเอ็ดวัน อุงอิงไปไหน อุงอิงหกสิบแปดวัน อุงอิงเดี๋ยวแม่เช็คสต็อกก่อน สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามครบนะคะ ครบนะคะ ไม่มีของกินไม่ยอมให้จับอะลูก พี่น้องคะสังเกตเบิ่งเนาะค่ะช่วงนี้มาเศร้าๆนี่ บ่ค่อยได้ยินเสียงฮ้องค่ะ อันนี้อุ๋งอิงค่ะ อุ๋งอิงก็เริ่มใหญ่แล้ว สีท่านมูแล้วค่ะสีท่านไอไอแล้ว มาเศร้าๆสังเกตเบิ่ง เพิ่นจะบ่ค่อยฮ้องค่ะ บ่ค่อยฮ้องก็เลยก็เลยรู้ว่าเพิ่นเพิ่นอิ่มเนาะค่ะเฮาเฮาหายาหญ้าหลายค่ะยามมื้อเช้าเฮาหายิ่งยาวไปเลยค่ะ ฮอดอีกเช้าหนึ่งเฮาก็มาให้ใหม่จังซี่ล่ะจ้ะ อืม บ่ค่อยฮ้องค่ะเงียบกริบหญ้าหลายอิ่มอิ่มแสดงว่าอิ่มว่าซั่นเถอะค่ะ อิ่มบ่ฮ้องเลยค่ะ อืม พ่อพันธุ์อินดี้ ทายาค่ะ พ่อเพิ่นตัดให้แล้วเดี๋ยวก็มานะคะ วันนี้กินแพงโครา แพงโคลา อุ้งอิง อุ้งอิง กับพารวย อ่ะลูก อุ้งอิง อีกเดือนเดียวหนูก็จะโตทันพี่แล้วเนาะลูก อันนี้ก็คือ พารวย พารวย มืดบ่ค่ะพี่น้องมันอยากมืดมืดอยู่ด้วยค่ะมื้อนี้ เช้านี่ บ่มีแดดจ้ะบ่ทันมีแดด ยังไม่มีแดดเลยค่ะ <laughs> พารวย พารวยคนคนมานะคะ กับอายเพิ่นนะคะ เอาขันพี่น้องแยกออกค่ะโตใดพารวยโตใดเก้า เจริญทรัพย์โตใดสิบ เจริญทรัพย์ <laughs> สงสัยบาดลูกใหญ่อีแม่สิรู้ว่าโตได้เก้าสิบสิบเอ็ดกะต้องสังเกตเขาเอาเนาะจ้านี่แม่นเบิดได้ค่ะนี่บักเทิก อายเพิ่น ต้องสังเกตว่าเขาตัวใดจะขึ้นก่อนเนาะค่ะเนาะ ขึ้นก่อนขึ้นรุ่น <laughs> เพิ่นเกิดเดือน เก้าเจริญทรัพย์เกิดเดือนธันวาเนาะจ้า เก้าเจริญทรัพย์เกิดเดือนธันวา สิบเจริญทรัพย์เกิดเดือนมกราค่ะแล้วก็น้องเซเว่นเกิดกุมภาพารวยเกิดมิถุนาจ้านี่ พาเรื่อยพารวยยังพอจำได้อยู่พาเรื่อยนี่ค่ะนี่ค่ะยืนอยู่นานนี่แค่นี้ค่ะนี่ พาเรื่อย พารวยมีนาแล้วก็อุ๋งอิงเมษานะคะ พี่น้องอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยค่ะ กดกระดิ่งไว้จะได้เห็นทุกคลิปนะคะทุกขั้นตอนนะคะ เขางอกออกมานี่เขาก็จะได้เบิงซอยเบิงซอยแง่งกันเนาะค่ะพี่น้องค่ะ <laughs> อย่าฟ้าวเบื่อกันเด้อค่ะซอยเบิงซอยแง่งสะก่อน ซอยเบิงซอยแง่งกันสะก่อนจ้า <laughs> สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอพ่อแค่นี้ก่อนนะคะเนาะขอบคุณที่รับชมนะคะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์จ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ พบกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีจ้า